งานแข่ง 10 ปี Vanguard นะครับ มีอะไรกันบ้างนะ งานแข่ง 10 ปี Vanguard นี้ครับ จะจัดที่แฟชั่นไอส์แลนด์นะครับนะก็สามารถที่จะไปดูศึกษาเส้นทางก่อนไปนะก็มีงานแข่ง 2 วันนะครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ วันเสาร์เนะจะเป็นการแข่งขันชิง Gold Seed Player นะฮะ Gold Seed Player ก็สมัคร 10 โมงนะครับ เริ่มแข่งขัน 11 โมงครึ่งนะครับ แข่ง Gold Seed Player นี้มีค่าสมัครเนะ100 บาท รับผู้เข้าแข่งขันได้ 308 คนนะเรียกว่า ค่อนข้างจำกัดเลยนะจำกัดมากๆนะ308 คนนี่ไม่รู้ว่าจะทะลุเยอะแค่ไหนนะครับนะก็ผู้เข้าแข่งขันนะก็จะได้รับ Blaster Blade นะปั๊มทอง 10 ปี ได้รับพวงกุญแจนะแล้วก็กล่องใส่การ์ดนะแล้วมีการ์ด promo พิเศษใหม่นะครับ มี 4 ลายตามนี้นะ แล้วก็มี playmat นะครับ เป็น original นะของ Vanguard 10 ปีนะVanguard 10 ปีนะครับนะไม่รู้ว่าออกจากที่อื่นยังไงหรือเปล่านะไม่น่าจะแจกที่อื่นนะนี่ก็คือการแข่งขันของ Vanguard 10 ปีนะครับ แล้วก็ในการแข่งขันวันเสาร์นะก็จะมีทีม Top Store เนะทางร้าน VG Card Shop ก็ส่งไปด้วยเช่นกันนะทีม Top Store ก็แข่งวันเสาร์เหมือนกันนะก็จะชิงตัวแทนของร้านนะครับนะอันนี้ก็แข่งฟรีนะครับ แต่ก็คือต้องส่งชื่อผ่านร้านนะครับ ห้ามใช้แฟกซ้ำกันนะก็ลงทะเบียนไปแล้วนะทางร้านลงทะเบียนให้แล้วไปแล้วนะครับ ก็ผู้เข้าแข่งขันนะได้รับการ์ดปั๊มทองนะครับแบบเทศกาลท่าเทพไฟฟ้าเนะแล้วก็มีรางวัลพิเศษนะปั๊ม congratulation นะแล้วก็มีพิเศษ เรียกว่าเป็น original promo นะบันนะครับเงินรางวัลให้ด้วยแล้วก็ถ้วยรางวัลนะครับ นอกจากนี้ก็มี side event นะครับกับ Buddyfight นะกฎ Pioneer นะครับกฎ Pioneer คืออะไรนะครับ เรียกว่าเป็นกฎที่เอาไว้รองรับการแข่งขันยุคใหม่แล้วกันนะก็มีการ์ดนะนี่แข่งขันสมัครฟรีนะครับ 128 คนนะวันเสาร์เน้น Buddyfight เป็นหลักนะครับ 128 คนนะก็มีนี้ใน 1 เกมนะครับ สามารถ buddy call กี่ครั้งก็ได้นะแต่เท่าที่ buddy zone อยู่ในสภาพ stand นะครับนะเดี๋ยวแอดมินจะมีพูดถึงกฎ Pioneer อีกทีหนึ่งนะครับนะแล้วก็มีการ์ดพิเศษใหม่นะทูนี่แข่ง Buddyfight เนอะแต่ได้ Blaster Blade ปั๊มทองนะครับ แล้วก็มีการ์ดฟอยล์เนอะมีการ์ด original promo เนอะกับตัว 5 เขานี้นะแล้วมีการ์ดปั๊มทองให้ผู้เล่นนะในรอบชนะเลิศนะครับ นี่การแข่งวันเสาร์เนอะส่วนวันอาทิตย์นะอันนี้แข่ง Buddyfight Regional Championship นะแข่งชิง Gold Seed Player ของ Buddyfight นะครับชิง Gold Seed Player ของ Buddyfight นี้เริ่มการแข่งขัน 10 โมงนะแข่งได้ 308 คนนะครับนะชนะแบบ best of one นะ Buddyfight แบบ best of one นะไม่ได้แข่ง 2 ใน 3 ด้วยนะครับ โอเค นะและนี่ก็ข้อกำหนดของการใส่ sleeve เนะมีใส่ sleeve ด้วยนะแล้วก็ใครที่ใส่ sleeve แบบที่ใหญ่นะก็ต้องมี sleeve ซ้อนไปด้วยนะครับในทีม Top Store ของ Vanguard จะอยู่วันที่ 2 นะครับนะทีม Top Store ของ Vanguard อยู่วันที่ 2 ก็จะคัดตัวไปเนอะใช้กฎการแข่งขันแบบ V Fight นะครับนะใช้ clan V เนอะห้าม clan ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ มี format ของ Limit Break in Memory ด้วยนะ Limit Break in Memory ก็แข่งขัน 128 คนนะครับ นอกจากนี้จากการแข่งขันหลักนะครับก็จะมีบูธสอนเล่นนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับนะ จะได้รับการ์ดฟรีทั้ง 2 วันนะแล้วก็ได้กิจกรรมสะสมแต้มแล้วก็สแตมป์ด้วยนะแล้วก็มีการถ่ายรูป add ไลน์นะครับได้รับแบรนด์นะเช็คอินนะถ่าย Vanguard 10 ปีนะมีการ์ดปั๊มทองนะครับกับ 10 ปี Vanguard แล้วได้ gift Excel นะลายดำแดงนะ นี่มีการ์ดจากไทย Buddyfight นะมี 5 แบบเลยนะได้แบบละ1ใบนะจุกๆกันไปเลยนะครับ แล้วก็ใครที่มีเพื่อนอยู่แล้วนะก็จะได้รับนะก็ใครที่ยังไม่ได้ add ไลน์กับทางไทย Buddyfight ไทย Vanguard ก็ไป add กันได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้มีบูธเกมด้วยนะบูธเกมก็ไปเล่นเกมกันได้มีการ์ดพวงกุญแจนะแลกกันได้นะครับ อันนี้ซื้อตั๋วครบ200 บาทได้ promo พิเศษนะแบบฟอยล์นะครับนี่หลายแบบเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับผู้เล่นมือใหม่นะนี่ผู้เล่นมือใหม่สามารถนำบัตรสะสมแต้มนะมาแลกของรางวัลได้นะเป็นกล่องนะเป็นกล่องชุดเริ่มต้นนะครับ นี่นะครับแล้วก็โซนนิทรรศการนะนอกจากนี้มีโซนนิทรรศการก็มีบอกเรื่องราวของ Vanguard 10 ปีนะใครที่เริ่มเล่น Vanguard ยุคไหนนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแอดมินก็เล่นมาตั้งแต่ชุดแรกเลยนะครับนะก็การ์ดใบไหนในความทรงจำพิเศษของเรานะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับมีวาดรูปเนะภาพวาดของใครนะแล้วก็มีผู้โชคดีนะมีสุ่มแจกจากบัตรโหวตนะครับผู้โชคดี20 รางวัลนะได้รับพวงกุญแจกับได้รับกล่องนะครับแล้วก็นอกจากนี้มีสินค้า limited นะครับนะที่ขายกันเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับกับแฟ้ม Blaster Blade นะครับนะแฟ้ม Blaster Blade Playmat 10 ปีนะครับ กล่องใส่การ์ด10 ปีนะ กล่องใส่การ์ดของ ของจอร์จแปดริ้วนะครับที่จะมีการ์ด promo นะแล้วก็มีโปรโมชั่นนะซื้อสินค้าครบ300 บาทนะมีจับฉลากนะเพื่อที่จะได้รับของนะครับการ์ดชุด A การ์ดชุด B playmat กล่อง10 ปีเสื้อนะ เสื้อ แบบที่2แฟ้มนะ กล่องใส่การ์ดนะครับ มี My Turn Z นะ หลายแบบมากมายเลยนะอันนี้แล้วก็มีพิเศษนะได้รับ ตัวเริ่มปั๊มทองนะ เดินทางยังไงนะแฟชั่นไอแลนด์นะครับนี่ อยู่ใน Google Map นะ อยู่แถวไหนใครลองที่จะศึกษากันไปดูได้นะครับ ก็เรียกว่าก็ไกลนะแฟชั่นไอแลนด์แอดมินเคยไปไกลไกลอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็แข่งขันกัน308 คนนะทั้ง2วันเลยนะโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงงานนะงานแข่งใครจะไปหรือว่ากันบ้างหรือว่าเตรียม deck อะไรกันไปนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ไว้ติดตามดูกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย